ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Disable วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวจิรัชญา อร่ามเรืองค่ะ เข้าสู่ตอนที่สาม เข้าใจง่ายด้วยภาษามือ ในปัจจุบันการสื่อสารต่อกันนั้นง่ายมากขึ้น ผ่านการใช้โทรศัพท์มือถือ และการใช้อินเทอร์เน็ต แต่เราขอพาทุกท่านไปสู่การสื่อสารในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่การพูดหรือการฟัง แต่เป็นการใช้ภาษามือค่ะ ขอเริ่มต้นมาด้วยที่ประวัติการใช้ภาษามือในประเทศไทยกันก่อนค่ะ สำหรับภาษามือไทยถูกเริ่มต้นด้วยคุณหญิงกมลาไกรฤกษ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยใช้หลักการเปรียบเทียบกับการออกเสียง และถูกพัฒนาโดยผู้พิการทางการได้ยินค่ะ และทุกท่านรู้ไหมคะ ว่าประเทศไทยเรายังมีวันรองรับภาษามือไทย คือวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกๆปีค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับภาษามือ คือเราสามารถใช้ประโยชน์ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย การใช้ภาษามือกับเด็กนั้นจะช่วยทำให้เด็กสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เด็กวัยไม่เกินสองขวบ ต้องการที่จะดื่มนม แต่พัฒนาการที่ยังไม่สามารถพูดได้ชัดเจน เราสามารถสอนให้เด็กจดจำท่าทางจากการที่ผู้ปกครองนั้นทำให้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะ เวลาที่เด็กต้องการอะไร เขาจะจดจำจากท่าทางผู้ปกครองมาใช้ค่ะ เป็นการช่วยลดความหงุดหงิดในตัวเด็กด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้เราอยากแนะนำสาระดีๆมาฝากกันสักหนึ่งอย่างค่ะ เรามองว่าทุกท่านอาจจะอยากรู้ คือท่าทางของภาษามือค่ะ ท่าแรกที่เราอยากแนะนำทุกท่านคือ ท่าขอบคุณค่ะ ทุกท่านสามารถลองทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับแรก เริ่มจากการแบมือทั้งสองข้าง โดยทุกนิ้วจะชิดกัน มือของเราจะยกอยู่ในแนวเดียวกันบริเวณอกค่ะ แล้วจากนั้นเราจะดึงมือทั้งสองข้างออกจากกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปที่ท่าต่อไปค่ะ ท่าขอโทษ เราจะเริ่มจากการยกฝ่ามือข้างซ้ายขึ้นมาบริเวณอก โดยหันปลายนิ้วไปท่านผู้ที่เราสนทนาด้วยค่ะ หลังจากนั้นใช้ปลายนิ้วมือขวาวนในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเหนือฝ่ามือด้านซ้ายค่ะ วนประมาณสามรอบค่ะ และท่าสุดท้าย คือท่าที่เราจะใช้เมื่ออยากชมใครสักคน คือท่าน่ารักค่ะ เริ่มจากขยุมมือข้างๆบริเวณโหนกแก้ม โดยปลายนิ้วจะชิดกันค่ะ จากนั้นจะลากลงมาบริเวณข้างแก้มค่ะ และในวันนี้เราหวังว่าภาษามือจะไม่ใช่ภาษาที่ทุกท่านเข้าใจว่าไกลตัว และภาษามือถือเป็นการติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง บางทีการใช้ภาษามืออาจทำให้เราคุยกันได้สนุกกว่าที่เราพูดคุยกันปกติก็ได้ค่ะ ในวันนี้ดิฉัน นางสาวจิรัชญา อร่ามเรือง ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ